ทำออกมาแล้วได้สังขยาใบเตยเนื้อเนียนนุ่มละมุนลิ้นหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจ๊หิวก็จะมาทำสังขยาใบเตยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาเตรียมน้ำใบเตยคั้นสดกันก่อนเลยค่ะ ใส่ใบเตย 15 ใบค่ะ ตามด้วยน้ำต้มสุก 500 ml ค่ะ จากนั้นกดปั่นได้เลยค่ะ เราจะปั่นจนกว่าใบเตยจะละเอียดนะคะ เมื่อปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำเขาออกมากรองค่ะ ก็จะได้สีเขียวสดนะคะ เป็นสีเขียวของใบเตยจากธรรมชาติเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ทัพพีนะคะในการกดรีดให้น้ำใบเตยออกมานะคะ เมื่อได้น้ำใบเตยแล้วนะคะ เราก็จะทำการพักเขาเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ตอกไข่ไก่ 4 ใบลงไปค่ะ โดยที่เราจะใช้แต่ไข่แดงนะคะ ไข่ขาวเราไม่ใช้ค่ะ และเติมน้ำตาลทรายค่ะ 100 กรัมนะคะ ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็เติมเกลือป่นค่ะ เศษ1/2ช้อนชาลงไปค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เข้ากันค่ะ คนให้ไข่แดงและน้ำตาลทรายนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาในการคนอยู่ที่ 5 นาทีค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใครมีตะกร้อไฟฟ้านะคะ ก็สามารถนำตะกร้อไฟฟ้ามาใช้ในขั้นตอนนี้ได้นะคะ ส่วนใครไม่มีตะกร้อไฟฟ้าก็ใช้ตะกร้อมือได้เลยค่ะ ถ้าใครยังไม่มีตะกร้อมืออีกนะคะ ก็ใช้ช้อนส้อมได้เลยนะคะ ลงไปตีให้ไข่และน้ำตาลนะคะ เข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เมื่อไข่และน้ำตาลนะคะ เริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นว่าเขาจะมีความเนียนๆนวลๆนะคะ เราก็จะตีเขาต่อไปค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้ำตาลยังละลายไม่หมดนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำตาลก็ละลายดีแล้วนะคะ สังเกตจากในรูปนะคะ มีความนวลเนียนมากๆเลยนะคะ เมื่อเราตีไข่และน้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่นมข้นหวานลงไป 6 ช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อใส่นมข้นหวานครบ 6 ช้อนโต๊ะแล้วนะคะ เราก็จะใส่กะทิค่ะ เจ๊หิวใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ 280 ml ค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า จากนั้นนะคะก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ เข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ๊หิวก็จะมาใส่แป้งข้าวโพดค่ะ วันนี้นะคะเจ๊หิวใช้แป้งข้าวโพดอยู่ที่ 60 กรัมค่ะ โดยที่เจ๊หิวจะทยอยแบ่งใส่ 3 รอบนะคะ เวลาใส่แต่ละรอบนะคะ เราก็จะตีจนกว่าตัวแป้งข้าวโพดของเราจะละลายนะคะ เมื่อละลายแล้วเราก็แบ่งใส่รอบที่ 2 ลงไปเลยจ้า และตีจนกว่าแป้งข้าวโพดจะละลายค่ะ เมื่อแป้งข้าวโพดละลายดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ครั้งที่ 3 ลงไปหมดเลยจ้า และคนให้แป้งละลายนะคะ ในขั้นตอนนี้ที่เจ๊หิวไม่ใส่แป้งข้าวโพดลงไปทีเดียวทั้งหมดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ลงไปทั้งหมดแล้วอาจจะคนได้ไม่ทั่วถึง ทำให้มีก้อนแป้งอยู่นะคะ เวลาเรานำลงไปเคี่ยวแล้วก็จะทำให้สังขยาของเราไม่นวลไม่เนียนนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่น้ำใบเตยนะคะ 400 ml นะคะ ที่เราเตรียมไว้ในครั้งแรกลงไปเลยค่ะ และคนให้น้ำใบเตยนะคะ เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำน้ำใบเตยมากรองค่ะ เราจะนำมากรองก่อนนะคะ เผื่อมีเศษใบเตยนะคะ หรือว่าเศษแป้งที่เราคนแล้วเขาไม่ละลายนะคะ เราจะได้ตักเขาออกได้ค่ะ เมื่อกรองเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการช้อนฟองส่วนหน้าออกสักเล็กน้อยนะคะ ช้อนฟองออกได้เลยค่ะ เมื่อช้อนฟองส่วนหน้าออกสักเล็กน้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเขาไปกรองอีกหนึ่งรอบค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีเศษใบเตยหรือว่าเศษแป้งหลงเหลืออยู่นะคะ เวลาทำออกมาแล้วก็จะได้สังขยาที่มีเนื้อนวลเนียนค่ะ นำมากรองอีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้าในขั้นตอนนี้นะคะ ใครกรองออกมาแล้วยังมีเศษใบเตยหลงเหลืออยู่ หรือยังมีเศษแป้งข้าวโพดที่จับตัวเป็นก้อนอยู่นะคะ ให้ไปกรองอีกหนึ่งรอบนะคะ แต่ถ้าเกิดใครกรองแล้วนะคะ ไม่มีเศษใบเตยและไม่มีเศษแป้งแล้วนะคะ เราก็จะนำเขาขึ้นมาเคี่ยว บนหม้อน้ำเลยนะคะ นำหม้อใบเล็กมาต้มน้ำให้เดือดค่ะ จากนั้นก็นำชามสังขยาของเรานะคะ ขึ้นมาวางบนหม้อได้เลยค่ะ โดยที่เราจะวางชามสังขยาอยู่เหนือน้ำนะคะ เราจะไม่ให้ก้นชามสังขยาอยู่ โดนตัวน้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวสังขยาจะไหม้ค่ะ เมื่อเรานำชามสังขยาขึ้นวางบนหม้อแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้ให้คนอยู่ตลอดเลยนะคะ อย่าปล่อยมือนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสังขยาจะไปติดก้นหม้อนะคะ แล้วก็จะทำให้ไหม้ได้นะคะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลา 10 นาทีนะคะ สังขยาก็จะสุกนะคะ เมื่อคนไปเรื่อยๆแล้วนะคะ สังขยาก็เริ่มมีความเหนียวนะคะ มีความนวล มีความเนียนขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ๊หิวจะส่องให้ดูนะคะ นี่เนื้อสังขยานะคะ ก็จะมีความนวลเนียนมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความหนืดนะคะ มีความข้นขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะคนต่อไปเรื่อยๆนะคะ ห้ามปล่อยมือเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวไหม้นะคะ เราจะคนเขานะคะ จนกว่าเขาจะเหนียวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ คนต่อไปจ้า ตอนนี้นะคะ เนื้อสังขยาของเรานะคะ ก็มีความเหนียวมีความหนืดขึ้นมาแล้วนะคะ ตอนนี้สังขยาก็ยังร้อนอยู่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราปล่อยให้เขาเย็นตัวนะคะ เขาก็จะเหนียวจะหนืดขึ้นกว่านี้ค่ะ ในสูตรนี้นะคะที่เจ๊หิวนำมาแบ่งปันนะคะ เป็นสูตรที่ทำออกมาแล้วได้เนื้อสังขยาที่มีความนุ่ม มีความนวล มีความเนียนมากๆเลยนะคะ และเวลากินเราก็จะได้สัมผัสถึงความละมุนลิ้นมากๆเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ลงตัวสามารถทำขายได้เลยนะคะ และอร่อยมากๆด้วยค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะไปลองทำทานกันดูนะคะสำหรับใครนะคะที่ทำเสร็จแล้วและทานไม่หมดนะคะ ก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ถึง 1 อาทิตย์เลยนะคะ โดยที่สูตรของเจ๊หิวนี้ทิ้งไว้ในตู้เย็นแล้วแป้งจะไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ สังขยาก็ยังคงมีความเนื้อนวลเนียนแบบในรูปอย่างนี้นะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะทุกคน รับรองว่าทานแล้วจะติดใจเลยค่ะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายมากๆด้วยนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยเขาทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราไปนึ่งขนมปังกันจ้า วันนี้นะคะเจ๊หิวจะสอนนึ่งขนมปังสำหรับคนที่ไม่มีหม้อนึ่งนะคะ ถ้าเกิดที่บ้านใครมีหม้อนึ่งนะคะ ก็สามารถใช้หม้อนึ่งได้เลยนะจ๊ะ เจ๊หิวก็จะมาหั่นขนมปังก่อนเลยค่ะ วันนี้นะคะเจ๊หิวเลือกใช้ขนมปังหัวกะโหลกนะคะ ส่วนถ้าเกิดใครมีขนมปังแผ่นๆแบบที่หั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถใช้แบบนั้นได้เลยค่ะ เมื่อเจ๊หิวนะคะ หั่นแบ่งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ๊หิวก็จะนำมาตัดนะคะ เป็นแบบ 9 ชิ้นค่ะ เจ๊หิวจะหั่นใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาจิ้มกับขนมปังสังขยาแล้วก็จะอร่อยค่ะ กัดแล้วก็จะมีความเป็นเนื้อของขนมปังนะคะ ไม่บางจนเกินไปค่ะ จากนั้นก็ตัดให้เขาได้ 9 ชิ้นค่ะ ทำแบบนี้ทุกแผ่นเลยนะคะ ใครจะตัดตามเจ๊หิวก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากได้ชิ้นเล็กกว่านี้ หรืออยากได้ชิ้นใหญ่กว่านี้ก็ตัดได้ตามชอบเลยค่ะ ทำต่ออีก1แผ่นจ้า ขนมปัง1แผ่นนี้นะคะ เจ๊หิวจะตัดออกมาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ทั้งหมด 9 ชิ้นนะคะ เมื่อหั่นขนมปังเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเขาไปขึ้นนึ่งกันเลยค่ะ ใครที่มีหม้อนึ่งใช้หม้อนึ่งได้เลยนะจ๊ะ ส่วนใครที่ไม่มีหม้อนึ่งทำตามเจ๊หิวได้เลยค่ะ เราก็นำหม้อนะคะ จากที่เราต้มน้ำเคี่ยวสังขยาเอาไว้นะคะ มาใช้ต่อเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็นำกระชอนมาวางค่ะ และนำขนมปังนะคะ วางใส่บนกระชอนได้เลยค่ะ จากนั้นก็หาฝามาปิดค่ะ หรือใช้ชามสแตนเลสนะคะ มาครอบก็ได้ค่ะ เมื่อครบ 2 นาทีแล้วนะคะ ใช้ผ้าจับชามสแตนเลสนะคะ และเปิดออกค่ะ ก็จะได้ขนมปังนุ่มๆนะคะ เอาไว้ทานกับสังขยาแล้วค่ะ ฝากกดติดตามช่องเจ๊หิวชิลเวอร์กันด้วยนะคะ เดี๋ยวมีเมนูอะไรอร่อยๆทำง่ายๆจะมาแบ่งปันกันอีกค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย